วิธีหาอายุจรกับตนุเกษตรเดิม โหราศาสตร์มหาจันทร์บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ มีวิธีทำและวิธีทำนายจากอายุจร ตนุเกษตรเดิมดังนี้ ดังตัวอย่างถามว่าดวงนี้แต่งงานอายุเท่าไหร่ ตนุเกษตร เดิมอยู่ราศีกัน วิธีทำหาเรือนปรณิว่าเป็นเรือนดาวอะไร ดวงตัวอย่างถ้าเจ้าเรือนปรณิของ ตนุเกษตรเดิม คือดาวพฤหัส วิธีทายหาอายุ จรว่าเข้าเรือน ดาวพฤหัสอายุเท่าไหร่ คำตอบคืออายุเข้าราศีธนูคือหนึ่ง สิบสาม ยี่สิบห้า ราศีมีนดาวพฤหัสคืออายุสี่สิบหก ยี่สิบแปด เจ้าชะตาแต่งงานเมื่ออายุยี่สิบห้าปีนั้นถูกต้อง ในข้อมูลทางทักษาเกิดวันเสาร์อายุ ยี่สิบห้าปีตกภูมิจันทร์บริวารเป็นสีจะ ได้คู่ได้บริวาร ข้อมูลสองทางตนุเกษตรเดิมหาดาวไว ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปัตนิทางลัคนาและเป็นเจ้าเรือนกัมมะของตนุเกษตรกัมมะบวกปัตนิ มีงานแต่งงาน เป็นดาวไวจึงได้คู่แต่งงาน ข้อมูลที่สามดาวไวประจำอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ปีเป็นวัยดาวพุธ เจ้าเรือนภพปัตนิของลัคนาและเจ้าเรือนกัมมะของตนุเกษตรเท่ากับกัมมะบวกปัตนิจึงได้แต่งงาน ข้อมูลที่สี่ตนุเกษตรจร ตนุเกษตรจรทับตนุเกษตรเดิมเจ้าเรือนปัตนิคือดาวพฤหัสโคจรทับดาวพุธ เจ้าเรือนปัตนิของลัคนาและเจ้าเรือนกัมมะของตนุเกษตรจรคือกัมมะบวกปัตนิ ได้จัดงานแต่งงาน นี่คือหลักวิชาทายได้คู่ได้แต่งงาน